เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องอัตราการเกิดและแสดงสถานการณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุลิศราจิตสำรวยอยู่ชั้นม สี่ทับสิบเลขที่ สิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกวรินทร์ ธนปราณีนนท์ ม สี่ทับสิบ เลขที่ สิบเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัมยา แสนเสนาะ ม สี่ทับสิบ เลขที่ สามสิบสาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรัญญา สังทอง ม สี่ทับสิบ เลขที่ สี่สิบ ค่ะ
อัตราการเกิดของประชากรโลก โดยเฉลี่ยแล้วในทุกๆหนึ่งนาทีจะมีการเกิดขึ้น สองร้อยห้าสิบ คนทั่วโลก ซึ่งเป็นการเพิ่มจำนวนมนุษย์ใหม่ให้กับโลกมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านคนทุกปี จึงไม่แปลกใจเลยที่ประชาชนประชากรโลกขณะนี้มีจำนวนมากถึง แปดพัน ล้านคน เพิ่มขึ้นกว่า สาม เท่าตั้งแต่กลางศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยในแต่ละทวีปของโลกจะมีอัตราการเกิดที่แตกต่างกัน และทวีปเอเชียจะมีอัตราการเกิดที่สูงเนื่องมาด้วยสาเหตุที่เป็นทวีปที่ใหญ่ค่ะ
อัตราการเกิดของประชากรในแต่ละทวีป อัตราการเกิดในยุโรปภาคใต้ โดยเฉพาะในอิตาลี กรีซ และสเปน เฉลี่ยราว หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ และในเอเชีย โดยเฉพาะในญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับประเทศไทย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการเกิดที่เป็นที่ยอมรับกันว่าจะช่วยรักษาจำนวนประชากรให้คงอยู่ในระดับปัจจุบันได้นั้น อยู่ที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปัญหาเรื่องอัตราการเกิดที่กำลังเป็นที่สนใจ อัตราการเกิดต่ำทำให้อัตราส่วนระหว่างคนหนุ่มคนสาวในวัยทำงานกับผู้สูงอายุที่เลิกทำงานแล้วเปลี่ยนไปค่ะ
อัตราการเกิดของประชากรในทวีปเอเชีย อัตราการเติบโตของจำนวนประชากรทั่วทั้งทวีปเอเชียอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ภาวะที่อัตราการตายลดลงแต่อัตราการเกิดสุดฮวบลงอย่างรวดเร็วกว่า กว่า เฮสเคปกล่าวในรายงาน ตามข้อมูลของเฮสเคประบุว่า ทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก อัตราการให้กำเนิดของทารกของผู้ของผู้หญิงหนึ่งคนอยู่ในระดับ สองจุดสี่ ช่วงปี สองพัน ถึง สองพันห้า ลดลงจากอัตรา สองจุดเก้า ต่อผู้หญิงหนึ่งคนเมื่อ ห้า ปีก่อนค่ะ
อัตราการเกิดของประชากรในไทย สำหรับประเทศสำหรับประเทศไทย หนึ่งจุดห้า อัตราการเกิดที่เป็นที่ยอมรับกันว่าจะช่วยรักษาจำนวนประชากรให้คงอยู่ในระดับปัจจุบันได้ อยู่ที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปัญหาเรื่องอัตราการเกิดกำลังเป็นที่สนใจ อัตราการเกิดต่ำทำให้อัตราส่วนระหว่างคนหนุ่มคนสาวในวัยทำงานกับผู้สูงอายุที่เลิกทำงานแล้วเปลี่ยนไป
ต่อไปจะเป็นสถานการณ์การเกิดในประเทศไทยค่ะ
และนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อมาร์ค และมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อซิน พวกเขาได้พบรักกันในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งค่ะ ณ สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง
สวัสดีครับซิน
สวัสดีมาร์ค
ไม่เจอกันนานเลยนะครับ
สบายดีไหมมาร์ค
สบายดีครับ เราชอบซินมานานแล้ว
เราก็ชอบนายเหมือนกันนะมาร์ค
เป็นแฟนกันไหม
ได้เลย
หลังจากที่พวกเขาได้เป็นแฟนกัน พวกเขาก็คบกันไปได้ถึง สามถึงห้า ปีค่ะ และหลังจากนั้นพวกเขาได้ตกลงกันว่าพวกเขาจะแต่งงานกันและสัญญากันไว้ว่าเขาจะรักกันตลอดไปค่ะ ณ งานแต่งงาน
คุณจะรับผมเป็นสามีหรือไม่
รับค่ะ แล้วคุณรับฉันเป็นภรรยาหรือไม่
รับครับ
หลังจากพวกเขาได้แต่งงานกันได้ปีหนึ่ง พวกเขาก็ตกลงกันว่าพวกเขาจะมีลูกหนึ่งคน ซึ่งลูกนั้นเป็นผู้หญิงค่ะ
ว้าว ลูกน่ารักจังเลย ชื่ออะไรดีครับ
ชื่อมินดีไหมคะ
ดีเลยครับ พ่อชื่อมาร์ค แม่ชื่อซิน ลูกชื่อมิ้น ว้าว
เพอร์เฟกต์สุดๆเลยค่ะ
หลังจากที่มิ้นเกิด มิ้นก็ได้เติบโตมาตั้งใจเรียน เขาตั้งใจเรียนมากๆจนได้เกียรตินิยม ได้ต่างๆนานาได้เกรดสี่ทำให้พ่อแม่ของพวกเขาภูมิใจมากๆ จนเขาจบปริญญาทีราราตรีและจบปริญญาโทค่ะ พ่อแม่ของพวกเขาภูมิใจมากๆ
เก่งมากลูก
เยี่ยมมากจริง ๆ
ขอจบการนำเสนอสถานการณ์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ